สวัสดีค่ะทุกคนมาเปิดคลิปตรงนี้แหละก็คือวันนี้เรามีนัดกินข้าวกับพี่คนไทยนะคะมากินอาหารไทยด้วยกันคือแดดแรงตาแบบ แดดแยงตาว่าทุกคนตาก็เลยอาจจะแปลกๆนิดนึงแต่คือไม่ได้มาถ่ายคลิปนานมากเลยไม่รู้ว่าตอนนี้ที่พูดไปคือเสียงมันจะได้ยินมากแค่ไหนนะคะเพราะว่าข้างนอกคือเสียงดังเหมือนกันก็เดี๋ยววันนี้จะมาถ่ายให้ดูว่าเออมีอะไรยังไงบ้างแล้วก็มีตอนเย็นก็มีนัดอีกนัดหนึ่งด้วยนะคะ คือเราอะมาถึงก่อนเวลาแบบเร็วมากประมาณแบบครึ่งชั่วโมงได้มั้งเลยนั่งรอพี่ที่จะมาเสียงรถดังมาก นั่นแหละคือเราอะไม่รู้จะทำอะไรอะเราก็เลยคิดอยู่ว่าเราจะเดินไปฝั่งตรงข้ามดูวิวดีหรือเปล่าเพราะคือมันดูมีอะไรทุกคน เดินไปดีไหม เราก็ได้ข้อสรุปแล้วว่าเราจะเดินไปเจอ พี่ที่เรานัดไว้ที่ป้ายบัสที่พี่เขาจะลงนะคะเพราะมันห่างจากที่เราลงบัสมาแค่แบบ สามนาทีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออเดินไปได้แล้วมันมีลมด้วยถึงแม้มันจะร้อนก็ตามแต่คือแบบสวยมากทุกคน เหมือนไม่ได้อยู่ในโซลอะ คนคือเราจะแบบให้ดูทาง 이렇게 되는 거야 ขึ้นบันไดดีกว่าเนาะ ลงบันไดมาแล้วนะคะ ไม่งั้นคือตายสภาพถนนไม่ใช่สภาพถนนภาพแบบเนินเมื่อกี้คือไม่ได้เราสามารถกลิ้งลงไปบนถนนได้นะก็คือมันก็ยังเป็นเนินอยู่ที่แบบต่ำลงนิดนึง ไม่ ไม่รู้ <laughs> อุ้ยเราปลอมมากเลยอะ
แบบขอปล่อยผมก่อนตัดผม
สวัสดีค่ะทุกคน 자기소개 해주세요.
ซากิโซเกะเหรอ
어.
สวัสดีค่ะนิมกิ
<laughs> 님기. 왜 님기예요?
มันมันมีเหตุผลอยู่เว้ยคือ
สมกับการรอคอยมาสี่สิบห้านาที
ทีนี้ไทยมันไม่เก๋เนาะ
ใช่ปะ
เริ่มค่ะกินกันเลย
หาเรื่องเมาหน่อย คือชีวิตช่วงนี้มีแต่การ ทีไมโกซา ที่เหลือก็แบบไม่มีอะไรเลย
มหาลัยแกแบบอิงกลุ่มเยอะป่ะหรือว่า
แล้วแต่วิชาแต่ว่าไม่ค่อยอิงอ่ะ
อืม
อืม
ใช่ไหม
อืม
ก็แบบแล้วจะเรียนหนังสือทำไม
สังโยจด
หน้า
잘 가요
ไปจอกัน
ไว้เจอกัน
ชิมิคะ
ก่อนกลับไทยโจชิเมกา
ไปไทยบายบาย
Summer Fighting
อย่าลืมซื้อขนมมาฝาก
ได้เลยเดี๋ยวทักไป
บ๊ายบายค่ะคุณน้อง
บายบายค่ะ
환승입니다.
ใช่เลยเนาะโอ้ยมองไม่เห็นอะไรเลย
안녕 เออมองไม่เห็นอะไรอ๋อ ทำยังไงดีอะ
บอกแล้วมันยาก
서강대학교 미디어 전공하고 있는 은서입니 다.
와 와 전공 이름 가지고 นั่นแหละค่ะทุกคน
지식 융 지식융합 미디어. 안녕
เขาพอแล้วอะ
이렇게
โอ้โหอมรียาวสุด
เออ나도พรุ่งนี้จะไปตัดผม
ๆอ่ะจริงปะ
อืม 예약
어디 서
예약했 어
집 근처?
홍대
오, 홍대네? 아 ก็ใช่บ้านอยู่ใกล้홍대
<laughs> ก็ถูก โอ้
สวยๆอุ้ยน่ารักอ่ะ
แต่มอมแมมมากอะโทโร
ไอ้โยโอ้ไม่เอาแท็กออกเลย
เออ ไม่เคยเอาแถวอะไรเอ่ย
จริงเหรอเราไปเลือกสี background ก่อน
ได้ อันนี้อันนี้อันนี้ตัดอันเนี้ยที่เหลือ อันนี้ก็นางเลย
고양이 매
พยาง
남은 두 개
นี่อ่ะนี่
อันนี้เหรอเลือกเลยอันที่สาม
โอ้ยอันนี้เหรอแต่ว่าสองนิ้วสองรูปเลยแต่สองนิ้วทุกรูปอยู่แล้ว เมื่อกี้อันนี้ใช่ปะ
อันนี้ปะ
ฮะ อุ้ย
อุ้ยได้นะ ดำมาก ตอนนี้เรากำลังขึ้นลิฟต์ไปหาเพื่อนๆนะคะทุกคน เขาไม่รู้จักใครเลย
คือเรียกว่าเพื่อนแต่ว่า
เพื่อนแบบช็อตมันดำ
แล้วถ่ายตั้งแต่กลางวันหรือเปล่าจริงปะ อันนี้ลง YouTube เหรอ
อะไรนะ
ลง YouTube เหรอ
ใช่แล้ว
แนะนำเป็นชื่ออย่างไร นูน่านูนิว
อืม นูนิว
นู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 นิว
อ๋อนูนี่
ล้มเหมือนกันก็เก็บอยู่ดี
แต่ว่าอยากถ่ายอีกไหมอ่ะถ่ายได้นะ
ลำบากมาก
여러분
เรา
안녕 วันนี้เราจะพูดภาษาไทยกันนะคะ เพราะว่าพูดเกาหลีไม่ได้เลย
จริงค่ะ
คนแดดีมากเลย
ไม่ใช่หรอก พูดไปแล้วพูดไปแล้ว
เห็นอะไรน่ารักก็น่ารักมันก็ต้องแบบว่าน่ารักก็โอ้
จบละจบ
เธอเหมือนกัน ฉันก็เลยต้องขอให้เธอ
เธออย่าเพิ่งไปบอกไหนใคร รอฉันได้หรือไม่ วันที่ฉันจะดีพอ อยากจะขอเวลาหน่อยได้ไหม